โอเคครับทุกคนวันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาติดตั้งแร็คมอไซค์นะครับผมซึ่งมอไซค์ที่เราใช้คือ เอ็กซ์ เอส อาร์ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือตัวนี้ครับ แร็คของมอไซค์ครับผมเป็นของยี่ห้อ XSR หนึ่งห้าห้า นะครับผมมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายดายมากเลยนะครับผมเราจะใช้เพียงแค่อุปกรณ์เพียงแค่สามชิ้นครับผม ชิ้นแรกที่เราใช้ก็คือนี่ครับประแจเบอร์สิบครับ ตามมาด้วยไขควงหัวแฉกครับผม ไปต่อไปก็คือจะเป็นหกเหลี่ยมครับเบอร์หกนะครับหกเหลี่ยมเบอร์หกแค่เบอร์เดียวโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตั้งกันเลยไปก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราต้องทำการถอดเบาะออกก่อนนะครับผม เราต้องถอดเบาะออกมาก่อนนะครับ โอเคหลังจากที่เราถอดเบาะออกไปเรียบร้อยนะครับมีน็อตที่เราต้องถอดนะครับโดยใช้ประแจ เบอร์สิบตัวนี้นะครับถอดน็อตจำนวนสี่ตัวครับนี่เลยครับผม ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองนะครับผม ตามมาด้วยตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่ครับ อันนี้คือประแจเบอร์สิบที่เราใช้เนาะในการถอดโอเค ต่อไปเจ้าหกเหลี่ยมตัวนี้เบอร์หกนะครับ ตัวที่เราต้องถอดคือตัวนี้ครับผม เพียงตัวเดียวนะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดถอดแค่ตัวเดียวพอตัวน็อตยึดที่พักเท้านะครับผม ต่อไปครับไขควงหัวแฉกนะครับตัวแฉกที่เราต้องถอดนะครับก็คือหนึ่งตัวสองตัวครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างครับ มีด้านล่างสองตัวนะครับผมตัวนี้นะครับหนึ่งตัวครับแล้วก็สองตัวนี้ครับ ก็จำนวนหกตัวที่เราต้องถอด โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ผมจะถอด น็อตเบอร์สิบก่อนนะครับ โอเคถอดออกมานะครับ ก็ถอดคลายแค่หลวมๆก่อนครับผม โอเคเมื่อหลวมแล้วเราก็ใช้มือหมุนได้ง่ายๆครับ ใช้เวลา ถอดประกอบน่าจะไม่เกินสิบนาทีเรียบร้อย โอเคครับเราก็จะถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกก่อนเนาะ ถอดน็อตออกมาแล้วสี่ตัวครับผม ประมาณนี้คราวนี้ เราจะถอดโดยใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับนี่เลยครับที่พักเท้านะครับผม ใช้เข้าไปอย่างนี้ก็คือพยายามหาประแจตัวที่มี ยาวนิดนึงนะครับจะได้มีแรงในการถอดนะครับผมผมก็จะใช้วิธีนี้นะกดลงไปแค่นี้ครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็คือทำนี้ครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนี้ครับ จะได้เบาแรงเรานะครับ คือถอดออกไปเลย โอเคสามารถถอดออกไปได้เลยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือฝั่งนี้นะครับผม ก็ถอดเหมือนกันน็อตอีกตัวนึงนะครับจะเป็นน็อตยึดที่พักเท้านะครับฝั่งด้านซ้ายก็เหมือนกันก็ถอดเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมถอดได้เลยครับโดยใช้หกเหลี่ยม โอเค ประมาณนี้เนาะก็ไขออกได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมน็อตที่เราถอดออกมาหาแก้วหรือหาพลาสติกแบบนี้ครับมาใส่ไว้นะครับกันน็อตเรา หล่นหายนะครับผมตัวต่อไปนะครับที่เราจะถอดก็คือน็อตสกรูนะครับผมด้านบนจะมีสองตัวหนึ่งตัวสองตัวนะครับถอดได้เลยครับ หัวแฉกนะครับผม ถอดออกได้เลยครับ สองตัวครับ แล้วก็ด้านล่างฝั่งซ้ายสองตัวฝั่งขวาสองตัวครับก็ถอดได้เลยครับ ตัวหนึ่งฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ นี่ครับฝั่งซ้าย สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายเรียบร้อยครับคราวนี้เราจะถอดฝั่งขวานะครับด้านล่างฝั่งขวาสองตัวครับผม ก็เหมือนเดิมตรงนี้ครับ ตัวนึงตัวสุดท้ายตรงนี้ครับ โอเคครับเรียบร้อยอุปกรณ์ที่เราต้องถอดก็มีน็อตสกรูหกตัวน็อต เบอร์สิบ สี่ตัวแล้วก็หกเหลี่ยมอีกสองตัวนะครับผมโอเคคราวนี้เรามาติดตั้งแร็คกันได้เลยครับโอเคครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ถอดน็อตออกมาจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะเอาตัวแร็คของเราเนี่ยติดตั้งเข้าไปกับ XSR หนึ่งห้าห้า ของเรานะครับที่เราถอดออกมาเนี่ยก็คือน็อตตัวเนี้ย จะเป็นตัวยึดชุดสีของตัวไฟท้ายนะครับผมเราจะไม่ถอดออกนะครับจะไว้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวแร็คตัวนี้ครับจะมีที่ยึดอยู่สี่จุดนะครับผมก็คือยึดตัวนี้ครับหนึ่งจุดนะครับสองจุด แล้วก็จะมียึดที่ตัวที่พักเท้านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับ โดยการยกตัวชุดสีตัวนี้ขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนี้ครับผม จะให้ดูว่า มันจะมีที่ยึดน็อตตรงนี้เนาะ ตรงรูพอดีครับ ตรงยึดตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับตรงรูตรงนี้ครับมันต้องตรงนะครับ เราก็จะใส่ตรงที่พักเท้าตัวนี้ก่อนนะครับผม โอเคเราก็เลื่อนเข้ามาให้มันตรงเนาะก็อยู่ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วเราก็เอาเจ้าน็อตตัวนี้ครับยึดไว้นิดนึงครับแต่ว่ายังไม่ต้องขันแน่นเนาะ ขันแค่ประคองไว้นะครับผม แค่ให้ตรง mark นะครับประมาณนี้ ฝั่งขวาก็เหมือนกันก็ใส่ไว้นะ ไม่ต้องขันแน่นครับช่วยเราประคองครับผม ตรงชุดสีของเราเนี่ยครับผม จะมีน็อตครับลงตรงรูพอดีนะครับผม จะใส่อยู่ด้านล่างตัวชุดสีตัวนี้เนาะสังเกตนิดนึงนะครับตรงนี้สายไฟนะครับสายไฟต้องอยู่ ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวเราเอาสายไฟลงไปข้างล่างก่อนนะ นี่ครับเราก็ต้องสายไฟลงไปข้างล่างเนาะเพื่อไม่ให้มันหนีบสายนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาชุดสีประกอบเข้าไปเหมือนเดิม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราใส่เข้าไปได้คร่าวๆแล้วเนาะเราก็จะเอาตัวน็อตตัวนี้ครับมาช่วยยึดประคองไว้นะครับผม ใส่แค่ประคองไว้ก่อนนะครับ ให้มันตรงรูนะ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ คือใส่เข้าไปครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะทำการยึดตัวน็อตให้แน่นนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ตัวแหลกของเราหลุดนะครับผมก็ใช้ประแจเบอร์สิบเหมือนเดิมครับ หมุนได้เลยครับ ยังไม่ต้องล็อกแน่นนะครับผม ก็คือยึดทุกตัวก่อน ไม่ต้องแน่นครับ เพราะว่าเผื่อเราต้องขยับด้วยนะครับผม ทั้งสี่ตัวเลยเนาะ โอเคยึดพอรวมๆประมาณนี้แล้วเราก็ จะยึด หกเหลี่ยมตัวนี้ด้วยนะครับผมก็จะยึดตรงนี้นะ ตอนนี้เรายึดแน่นได้เลยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ เราก็จะยึดตัวหกเหลี่ยมตัวนี้ โอเคเราก็จะยึดสี่ตัวนี้ให้แน่นเลยครับ โดยใช้ประแจเบอร์สิบเหมือนเดิม เรียบร้อยครับเมื่อกี้เรายึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมายึดตัวสกรูเพื่อยึดติดกับชุดสีนะครับผม ยึดเข้าไปตามนี้ครับ ต้องใส่ให้ครบนะครับน็อตที่เราถอดออกนะทั้งบนสองตัวนะครับผม โอเคก็ยึดไปเลยให้แน่นนะครับแล้วก็ ข้างล่างเราก็ยึดเข้าไป นะครับ แล้วก็จะยึดตัวชุดสีเราไว้ ข้างล่างมีสองตัวนะ ฝั่งซ้ายสอง ฝั่งขวาสองครับ ใส่ให้ตรงรูแล้วก็หมุนยึดได้เลยครับ โอเค แล้วก็ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเราก็จะยึดเข้าไปเหมือนเดิม โอเค ตัวสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรยากครับผม สามารถทำเองได้ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่คือการติดตั้งแร็คของเราด้วยตัวเราเองนะครับผม เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การติดตั้งแร็คของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถติดตั้งเองได้นะครับผม เดี๋ยวดูว่าเวลาเราใส่เบาะเข้าไปเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนเนาะ นี่นะครับ เบาะที่เราก็ใส่เข้าไปง่ายๆครับผม นี่ครับ แค่นี้เอง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ไม่เกะกะนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้มีการใส่กล่องเราก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายๆเลยครับ โอเคครับผม